สวัสดีค่ะ มาต่อกันเลยนะคะ วันนี้เอาผู้ช่วยการเขียนนะ เอาผู้ช่วยเขียนมาฝากนะคะ เอาผู้ช่วยเขียนมาให้นะคะ โดยการใช้โทรศัพท์มือถือนะคะ ในการช่วยเขียนนะคะ วิธีการนะคะก็คือนะ เดี๋ยวจินขออนุญาตแชร์ตัว มือถือเข้ามาก่อนที่หน้าจอนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะแป๊บหนึ่งนะคะ เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วนะ โอเคนะคะ อันนี้คือหน้าจอเนาะ เดี๋ยวนะ โอเคนะคะ ทีนี้ มาดูกันค่ะนะสำหรับ วิธีการนะคะ ที่เราจะใช้มือถือเป็นตัวที่จะช่วย พิมพ์งานแทนเรา ด้วยเสียง จำได้ไหมคะที่จินบอกว่าเวลาที่ขับรถหรือเวลาที่เราอยู่ข้างนอกเนี่ยเราหาสมุดปากกาไม่ทัน แต่เราปิ๊งแวบข้อความหรือว่าบทความหรือว่าหัวข้ออะไรก็ตามค่ะ เอาโทรศัพท์มาแล้วก็อัดเสียงเลยให้พิมพ์ให้นะคะ วิธีการคือทำแบบนี้ค่ะนะคะ ก็คือนะ ให้นะคะ หน้าจอมาหรือยังหน้าจอมาแล้วนะคะโอเคนะหน้าจอมาแล้ว ก็ให้มาที่นะคะ Google มาที่ Play Store ถ้าเป็น Android แต่ทางจินเป็นถ้าเป็นiPhone ก็ไปที่ App Store แต่อันนี้คือเป็น Play เป็นมาที่ Play Store เนาะเพราะมันเป็น Android เราก็ search หาเลยค่ะคำว่าWord ก็ได้นะคะ ใช้ Word ก็ได้ เนี่ยค่ะ Microsoft Word ตัวนี้ นะคะ พอดีจินน่ะโหลดเอาไว้แล้วเพราะจินใช้งานอยู่แล้ว มันก็เลยมีอยู่แล้วนะคะ ถ้าไม่ยังไม่มีเราก็กดโหลดนะ กดติดตั้งนะคะ อันนี้ติดตั้งไปแล้วนะของจินติดตั้งไปแล้วนะคะค่ะโอเคพอติดตั้งไปแล้วกลับมานี่ค่ะอยู่ตรงนี้ เห็นไหม หน้าจอก็ลายมากเลยอะนะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ Word ไหมคะ กับโน้ตที่มากับเครื่อง นะโน้ตที่มากับเครื่อง ของคุณมีอะไรใช้อันนั้นก็ได้นะคะ ที่มากับเครื่องเนาะของจินมันมีอันนี้นะคะอ้าว stop หายไปเอาใหม่ ทีนี้ แต่ว่า ในเครื่องมันไม่มีโน้ตไม่มีอะไรเราโหลด Word มานะ เข้าไปใช้ใน Word นะคะเข้าไปใช้ใน Word เวลาเข้ามาใช้ใน Word นะคะเราก็ เริ่มต้นด้วยเครื่องหมายบวกข้างบนเห็นไหมคะ กดเข้าไปเลย นะเครื่องหมายบวกเลือกว่างเปล่า ขึ้นมา ซึ่งจริงๆเราก็ใช้มือถือเนี่ยค่ะ พิมพ์ได้เลยนะ1 2 3 4 5 6เห็นไหมคะ เห็นไหมนะคะ เนี่ยตรงเนี้ย พิมพ์ได้เลยเปลี่ยนสีเปลี่ยนฟอนต์อะไรได้เหมือนกันนะคะ แต่ประเด็นคือเราทำงานตรงนี้ถ้าเราจะส่งขายหรือว่าเขียนรับจ้างเขียนเนี่ย เราก็ยังจะต้องเอาไปเก็บใน Microsoft Word แล้วก็ส่งเมลนะคะ นับตัวอักษรด้วยเนาะนะคะ แต่ทีนี้วันนี้อย่างที่บอกค่ะ เราไม่ได้มาพิมพ์ก็ได้อยู่ แต่เราจะใช้เสียงนะคะใช้เสียงคือ Word เนี่ยมันดีอย่างหนึ่งก็คือ แอปเขาอะค่ะเตรียมไว้ให้เราเรียบร้อยแล้ว พอเราจิ้มปุ๊บอย่างเงี้ยเห็นไหมคะ มันจะขึ้นตรงนี้มา อ้าวหายไปไหนแล้วจะขึ้นตรงนี้มา เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมุมเนี่ยว่าจะเอาปากกาขึ้น มุมเนี้ยค่ะ เนี่ยนี่คือเครื่องอัดเสียง ให้เรากดอัดเลยค่ะ สวัสดี ตอนนี้เรากำลังอยู่ ในห้องเรียนคอร์สเขียนขายนะคะ งานเขียน เป็นทักษะสร้างรายได้ที่เราสามารถฝึกฝนจากความรู้ประสบการณ์ของเรา เอาไปทำเงิน บนออนไลน์ได้ เรียกได้ว่าต้นทุน0 บาท แต่สามารถทำกำไรได้แบบ 100% เลยนะคะ และที่ว้าวมากๆก็คือ นอกจากการรับจ้างเขียนที่จะเกิดรายได้ครั้งต่อครั้งแล้ว ยังสามารถที่จะต่อยอด การสร้างโอกาส การทำเงินแบบ Passive Income จากงานเขียนได้ด้วย อันนี้เป็นความประทับใจส่วนตัวค่ะ ที่อยากจะแชร์และแบ่งปันจบนะคะ ตัวเล็กหน่อยเนาะตัวเล็กมากเลยอะแต่เห็นไหมคะ หน้าจอเห็นไหม คือคำผิดถูกนี่น้อยมากเลยนะคะคำผิดเนี่ย เห็นไหมนะคะ เราก็มาแก้เอาค่ะ สมมุติว่าคำที่อู้มันเล็กจังเลยอะตัวเล็กจังเลยอ่ะเดี๋ยวลองขยายซิว่าฟอนต์มันใหญ่กว่านี้ได้ไหมใหญ่ให้ใหญ่กว่านี้ได้ไหม เอาตัวหนา ตัวหนาเห็นชัดไหมเนี่ย โอ้โห ขยายแบบนี้ได้โอเคโอเค มาแล้วมาแล้วนะคะ สวัสดีนะคะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในห้องเรียนคอร์สเขียนขายนะคะนะงานเขียนเป็นทักษะสร้างรายได้ที่เราสามารถฝึกฝนจากความรู้ประสบการณ์ของเราเอาไปทำเงินบนออนไลน์ได้ เรียกได้ว่าต้นทุน0 บาทศูนย์จะถ้าเราจะโอ้แต่ไม่ใช่มันอยู่จอนั้น <laughs> ผิดจอผิดจอนะคะโอเค เอาใหม่ นะคะโอเคขยายอีกนิดนึง เนี่ยค่ะ ต้นทุน0 บาท ถ้า0 บาทตรงนี้เราอยากใส่เลข0เราก็มาคลิกแก้ค่ะ ใส่เป็นเลข0แทน ต้นทุน เอาอยู่ไหนล่ะ อุปกรณ์การเขียน เราก็มาแก้ได้0 บาทแบบนี้นะคะตรงไหนอีกที่เราอยากจะแก้ ตรงไหนอีกที่เราอยากจะแก้ สามารถทำกำไร100% 100% ลบออกไปนะเราอยากได้เป็นตัวเลข โอเคไหมคะ นี่คือความสะดวกสบายความง่ายค่ะนะคะ ในการที่แบบว่า แล้วเราก็มาค่อยมาเคาะเอาค่ะ ว่าบรรทัดเราจะจัดยังไงอะอย่างคำว่า และที่ว้าวมากๆอ่ะคำนี้เหมือนกันเราจะเป็นภาษาอังกฤษและที่ว้าวมากๆใส่เครื่องหมายตกใจหน่อยเนาะไหนเครื่องหมายตกใจและที่ว้าวมากๆก็คือเคาะบรรทัดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันสามารถได้เลยนะคะ เราสามารถจัดได้เลย อ่ะโอเค อันนี้สมมุติเสร็จแล้วนะ งานเขียนเสร็จแล้วนะคะ เราก็บันทึกค่ะ กดเครื่องหมายถูก บันทึกเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้พอเราจะส่งงานนะคะ เราจะส่งงาน อันนี้คืออะไร อ่ะ ช่างเขา พอเราจะส่งงานนะคะ เห็นเครื่องหมายแชร์ไหมคะ เนี่ย จะแชร์เป็นคัดลอกลิงก์ก็ได้ ก็ไปส่งเมล จะส่งเป็นไฟล์อะไร ไฟล์เอกสารหรือไฟล์ Word ให้เลือกด้วยนะคะ เห็นไหมข้างล่างเนี่ย เนี่ยค่ะ อันนี้คือ PDF อันนี้คือส่งเป็น Word ไปเลย สมมติจินจะส่งเป็น Word ไปนะคะ จินก็แค่เลือก เป็นไฟล์เอกสารแบบนี้ จะแชร์ไปไหนอะคะ เอาเข้าเมล เอาเข้า Google Drive หรือไปที่ Line ไปที่เมล สมมติไปที่เมล เราก็คลิกเมลไปเลยค่ะนะคะ จากเมลเรานะ จะไปที่เมลของ อีกปลายทางนะคะสมมติเป็นเมลของปลายทางนะ แบบนี้นะคะ เอกสารตรงนี้ก็จะแนบไป นะคะ แนบไปเลยนะ เราก็จะเขียนอะไรเราก็เขียนไป ส่งบทความ นะคะ แล้วเราก็กดส่งไปเลย ส่งเมลไปได้เลย นะคะ เทสส่งบทความนะ นะคะโอเค กดส่งไปเลยค่ะ งานไปแล้วนะ อันนี้คือไปแล้วนะ แล้วไปดูกันว่าไปหรือยังไปจริงเปล่านะคะ ไปที่อีเมลนะคะไปที่เมลจริงนะ ไปที่เมล ลองมาดูซิว่างานที่ส่งแล้วเมื่อกี้ มีหรือเปล่า เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เมื่อกี้ที่จินส่งไป นะคะ เทสส่งบทความ นะคะ ง่ายไหม แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะแล้วที่เข้าไปดูซิเป็นบทความเราหรือเปล่า เนี่ยค่ะ เราส่งมาแล้วเนี่ยเอกสารตรงเนี้ย เนี่ยค่ะ นะคะ ซึ่งเราจะนั่งอยู่ข้างนอกร้านกาแฟ เที่ยวทะเลกับครอบครัว เราก็สามารถที่จะ เขียนหรือพิมพ์ด้วยเสียงอะค่ะแล้วก็ส่งออกมาไว้หรือเก็บเอาไว้แก้ไขวันหลังได้ ตกแต่งทีหลังได้ โอเคไหมคะนะสำหรับ อันนี้นะคะก็ เอามาให้ดู นะคะ เราจะได้ทำงานเขียนให้มันสนุก นะทำงานเขียนให้สนุกนะคะ แล้วก็ง่ายนะ เพราะบางทีจะพิมพ์คีย์บอร์ดอยู่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ หรือมือถือก็เครื่องเล็กไปอะไรเงี้ยค่ะ ก็อาจจะทำให้เรามีความรู้สึกว่า มันก็ไม่ค่อยสะดวก แต่เรามีเครื่องมือถือเครื่องเดียวเนี่ยพกไปที่ไหน อยู่ที่ไหน feeling มันมาไอเดียมันเกิดนี่ค่ะ เราก็ พิมพ์ได้เลยใช้เสียงพูดเอา นะคะ พูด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 แล้วก็ดูตรวจสอบ แบบนี้นะคะสำหรับคลิปนี้โอเค น่าจะเป็นประโยชน์นะคะ อันนี้คือการเขียนด้วยเสียงผ่านมือถือ เดี๋ยวจะมีอีกสำหรับคนที่ใช้คอมก็จะง่ายไปอีกแบบหนึ่งสะดวกไปแบบหนึ่งจอมันใหญ่นะคะ แก้ไขก็ง่ายด้วยนะคะ เดี๋ยวไปกันต่อนะคะ ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะคะ ขอบคุณสวัสดีค่ะ เอาไปลองทำนะคะ